สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องสมพรนะคะ มาค่ะวันนี้สมพรจะพาเพื่อนๆมากินผลไม้กัน ผลไม้ชนิดนี้คืออะไรเอ่ย นี่นะคะไม่ใช่แอปเปิลนะคะลูกคล้ายแอปเปิลมากๆเลยอันนี้คือลูกไหนนะคะเพื่อนๆ นี่จ้าลูกไหนจะมีผิวสีแดงส้มแบบนี้ถ้าสุกเยอะๆก็จะมีสีแดงคล้ำๆนะคะลูกไหนก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะที่จะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆนิดๆนะคะถ้าสุกก็จะมีรสหวาน หวานอมเปรี้ยวนะคะนี่เลยจ้าเนื้อนิ่มๆฉ่ำๆแบบนี้ วันนี้สมพรก็ได้ซื้อมานะคะ ครึ่งกิโล30 บาทนะคะ นี่จ้าแล้วก็ทำพริกเกลือแล้วด้วยนะคะมาเลยค่ะเพื่อนๆ มากินผลไม้ลูกไหนลูกพุน ลูกพลับ เป็นผลไม้ที่มีหลายชื่อนะคะ นี่เลยเนื้อก็จะฉ่ำๆแบบนี้ ออกหวานๆแล้วก็จะมีอมเปรี้ยวนิดๆนะคะถ้าสุกถ้าไม่สุกก็จะมีรสเปรี้ยวเยอะเลยนี่จ้าวันนี้สมพรทำพริกกับเกลือนี่นะคะ ก็เป็นน้ำตาลทรายแดงผสมเกลือแล้วก็พริกป่นนะคะ มาเลยค่ะเรามากินกันนะคะ ลูกไหนนะคะก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ด้วยป้องกันริ้วรอยก่อนวัย นี่นะคะดีมากๆเลย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดช่วยให้ระบบขับถ่าย ทำงานดีขึ้นนะคะนี่เลยจ้าพริกเกลือเผ็ดๆนี่นะคะสมพรก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วนะคะไม่ได้ปอกเปลือก นี่จิ้มเลยจ้าแต่จะไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะเพราะว่า จะค่อนข้างสุกไปนิดนึง งวดที่แล้วสมพร กินแบบลูกที่ไม่สุกนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวมากเลยอันนี้จะหวาน มีเปรี้ยวนิดๆจิ้มกับเกลือก็อร่อยจ้า นี่นะคะจิ้มเยอะๆแบบนี้เลย ลูกไหนลูกพุนลูกพลับ นะคะเรียกได้หลายชื่อเลยแล้วก็ช่วยบำรุงสายตาอีกด้วย บำรุงหัวใจนะคะลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจได้นะคะ นี่เลยจ้าเจอที่ตลาดนะคะก็เลยซื้อมา อร่อยมากเลยนะคะหวานอมเปรี้ยวเนื้อเยอะมากๆเลยนี่นะจ๊ะ ใครชอบกินบ้างเอ่ย ทีแรกสมพรก็ ไม่เคยกินนะคะก็ลองซื้อมากินครั้งแรกครั้งที่แล้วจะเป็น ลูกดิบๆนะคะไม่สุกก็จะออกกรอบๆแต่จะมีรสชาติที่เปรี้ยวเยอะ วันนี้ได้มาแบบสุกนิ่มๆนิดนึง จิ้มเกลือก็อร่อยแต่ก็มีรสเปรี้ยวอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีสรรพคุณช่วยป้องกันโรคมะเร็ง นะคะ ลูกใหนก็จะมีสีแดงอมม่วง อุดมไปด้วยสารแอนโทไซยานินนะคะ ซึ่งก็เป็นสารที่สามารถป้องกันโรคได้นะคะ นี่เลยจ้า วันนี้สมพรก็ชวนเพื่อนๆมากินลูกใหนกันนะคะ นี่เลยจ้า ลูกใหนลูกพลับ ลูกพรุนเป็นผลไม้ที่มีไขมันต่ำ แล้วก็มีแคลอรี่น้อยนะคะ นี่เลย แล้วก็ยังมีสารอาหารมากมาย นี่จ้า ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ เป็นผลไม้อร่อยๆอีกอย่างหนึ่งจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ